ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นใส่เครื่องแกงลงไปคนให้ละลาย ใส่น้ำมะนาว ใส่เกลือและน้ำตาลตามความชอบ ใส่ปลา รอให้น้ำเดือดและปลาสุกจึงใส่ทุเรียนอ่อนลงไป ปิดฝา ปิดไฟ เพียงแค่นี้ก็จะได้เมนูแกงส้มปลาหมอทุเรียนอ่อนมารับประทานกันแล้วค่ะ
ปลาหมอชำแหละ ปลาหมอชำแหละพร้อมเครื่องแกงผสมกะปิแท้ มีเครื่องแกงส้มและเครื่องแกงเผ็ด ปลาหมออับเกลือ ทอดในน้ำมันท่วมตัว กินได้ทั้งเกล็ด มีรสชาติกรอบๆปลาหมอหมักเกลือ หมักเกลือปลาสดเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
ไข่ปลาหมอ นุ่ม หวาน มัน
ปลาหมอส้ม ปลาหมอร้า ปลาร้าใต้ ปลาหมอแดดเดียว กะปิแท้ผลิตด้วยกรรมวิธีพื้นบ้าน เค็มน้อย ไม่ปนแป้ง ไม่เจือสี ไม่ใส่ผงชูรส ปลาหมอชำแหละ ปลาหมอชำแหละพร้อมเครื่องแกงผสมกะปิแท้ มีเครื่องแกงส้มและเครื่องแกงเผ็ด ปลาหมออับเกลือ ทอดในน้ำมันท่วมตัว กินได้ทั้งเกล็ด